เปิดอายุจริงอุเทนบุญยงค์ นับเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยเมื่อล่าสุดวันที่ สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา เฟซบุ๊ก ของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์มีการแจ้งว่าอุเทนบุญยงค์อดีตพระเอกดังได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ที่บ้านสุขสุดท้าย จังหวัดนนทบุรี โดยเผยภาพสุดท้ายพร้อมเขียนข้อความไว้อาลัย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่อุเทนบุญยงค์ด้วยความอาลัยรักอย่างสูง ซึ่งบิณฑ์นั้นได้ดูแลมาตลอด หลังได้รับความเห็นชอบจากครอบครัวของศิลปินรุ่นใหญ่ เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกห้า เพื่อให้มารักษาตัวและทำกายภาพบำบัด โดยมีทีมงานที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลผู้สูงอายุของบ้านสุขสุดท้ายที่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดมาตลอด จนเสียชีวิตลงอย่างสงบหลังป่วยด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง โดยมีความผิดปกติในการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจนั่นเองค่ะ